โอ้ยแต่สะอ่อนพี่น้องได้หลายแล้วตรงเนี้ยเกือบเต็มกระตาพุ่นเดี๋ยวตอนนี้ต่อไปสิไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งบักแอปเปิลไงเขาจะปลูกหลายกินบ่ทัน
Oh.
สั้นเราเลย <laughs> เบิ่งนี่ มื้อนี้อากาศดีนะคะ ได้เต็มแล้วนะคะ <laughs> บักพริกทั้งบักพริกทั้งอันแอปเปิลค่ะเบิ่งเนี้ยสอนหลาย <laughs> ความอุดมสมบูรณ์นะคะไผดูอยู่ดูปลูกนะคะก็บ่อึดอยู่อึดกินพี่น้องเอ้ยนะคะ นอกจากกินอิ่มของเจ้าของแล้วนะคะ ได้แบ่งปันคนอื่นอีกเนาะค่ะเนาะเบิ่งเนี้ยเป็นบุญหลายนะคะอีหลี
Sit down, eat the chocolate here, look. Come on. Come on, come on then.
สะออนหลายอันปีหน้าปลูกให้เต็มโพ้นค่ะแม่นมีพื้นที่เนาะ
One. Shopping list, Connor. Close and shop this one for mommy shop for you tonight, okay? Come on. Come on, shop. Shopping, come on.
โคตรโคตร
Sit down. Please sit down.
มื้อนี้มาเก็บบักพริกบ้านหมู่เบิ่งแหน่พี่น้องเพิ่นปลูกโอ้ยจะแม่นงามบักพริกเพิ่นหวานยังว่ามีเคยได้กินบักพริกหวานบ่ <laughs> บัก
There's some more.
Yeah darling please
Connor,
เนี่ยบักพริกเพิ่นหวานนะคะ
let
หวานกรอบนะคะเผ็ด หวานกรอบนะคะจักพันธุ์อิหยังพันธุ์อิหยังคือนิดนี่
go sit down over there Connor. นี่มันเป็นพริกจินดานะจ๊ะเอ่ยพริก
หึ พริกจินดา
จินดาพริกแดง
อ๋อเขาเอิ้นพริกจินดา อือหือหน่วยมันงามงามคักออกดกพร้อมนะคะหมากดก หลายหลายพี่น้องเบิ่ง
Yeah, thank you
เนี่ย
You can open in here help.
สะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนคักนายสิริ
Oh no!
คุณพี่น้องได้หลาย
What are you doing?
หลาย
This is heavy bike. It is heavy or small? Ma! Ma!
Oh, we have twins. See twin?
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Yeah, they stick together
Do I stick together?
because they twin they are. Got to wash your hand first.
Look, mommy, look.
เออ Connor เออเออเออ
Something inside, one thing.
Yeah, throw it, throw it, throw away, Connor. Listen.
โอ้โอ้ อุ้ย โอ้ยต้นในนี้พี่น้อง ต้นอันนี้มันดาดโอ้ย My goodness me.
เอ้ยเอาไว้นั่นไอ้ dog leave เลยนะ
Oh, couldn't believe it. I haven't got
Corner corner ปะวิ
เนี่ย
she hurt corner you cannot laugh like that corner.
โอ้ยต้นอันนี้นะ คะ มันสิดาดเฮาเด้อค่ะนี่ต้นอันนี้เบิ่งเนี่ยอู้ Not funny, really.
Corner not funny.
<laughs> Okay, darling. Oh, thank you, darling.
A ball mommy.
โอ้โห หามไอ้นี่เลยตัวนี้ว่าจะ
I'm calling in your iPad.
Alright, darling.
Oh, no.
It's not halfway yet.
อัน
Then because they have cucumber.
Too much.
No!
Chili spicy. Ah, that's look like, isn't it? Just shape.
It
Yes, shape look like.
was like a snail.
Look like snail. Yeah.
Here. Oh. Oops. What's that? Gonna stay 2 hours. Mommy.
Too long, 2 hours.
Ah, 2 hours.
For you, only 2 minutes to stay.
Yes, what about 2 hours?
No, too long. I just did say too long.
Oh.
งานไหนก็ทำงานนั้นเอ้ย ลูกหนู
วุ่นวายเด็กอายุส่ำนี้กำลังอันนี้
วุ่นวาย
leave
It's heavy.
that. No, yeah, that's fine.
It's heavy. It's
Okay.
heavy.
Too heavy.
Here's small one.
It's too heavy.
Yes.
Too heavy for you because you are very little boy. ออนไลน์พี่น้องนะคะ มาสวนเพิ่นมึงเนี่ยสวนเพิ่นกว้างกว้างนะคะ พื้นที่ก็หลายเฮาสะอ่อนหยังเฮาสะอ่อนหมากไม้นะคะหมากไม้หมากไหลตรงนี้พี่น้องเบิ่งเนี่ยงามหลายเบิ่งเนี่ยพี่น้อง แต่อันนี้บ่ฮู้ว่ากินได้บ่ <laughs> เดี๋ยวต้องไปถามผู้รู้นะคะต้องไปถามจักหน่อยๆนะหมู่คนอังกฤษนำกันนะคะ เดี๋ยวเฮามาเอาเป็นหมากแอปเปิลนะคะหมากแอปเปิลที่นี่ไปกินกับแซ่บนะคะ แต่ว่าอันสามีเพิ่นบอกว่าเป็น cooking เป็นสีเขียวนะคะ แต่ว่านะคะมากินเล่นกับแซ่บคือกันนะออกเปรี้ยวหวานหน่อยนึงนะคะแบบนี้นะคะ กินเนี่ยแซ่บเลยนะคะ เนี่ยแซ่บใช่ได้ค่ะ
อืม
อืมอืมอืมคุณนะ
Oh.
สั้นเอาเลย
No,
<laughs> <laughs> สั่นสั่นดาวสั่นดาว